สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าเดือนมาเฮ็ดข้าวผัดปลาเค็มเนาะค่ะเนาะ ข้าวผัดปลาเค็ม อันนี้ปลาเค็มเด้อค่ะเด้อป้าเดือนสิเตรียม ป้าเดือนเอาไปใส่แล้วเนาะค่ะเนาะใส่แล้วมันก็สิออกดำๆจั่งซี้ ปลาทูต้มเค็มข้าวผัดปลาทูต้มเค็มเด้อค่ะเด้อ เดือนก็ใส่ไข่นำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่หอมอันนี้ หอมบัวบ้านเราเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าเอิ้นหอมแบง หอมต้นหอมแบง ข้าวผัดปลาเค็มเป็นตาแซ่บบ่ค่ะข้าวผัดปลาเค็มเนาะ โอ้เป็นตาแซ่บคัก เฮ็ดไปเสิร์ฟเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กินข้าวผัดปลาเค็ม กินข้าวผัดปลาเค็ม ชิมให้เขาเจ้าก่อน ตาแซ่บบ่ โอ้แซ่บคัก แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บคักเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนสิเอาใส่จานให้เขาเจ้า ข้าวผัดปลาเค็ม บ่ต้องปรุงอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปลาเค็มมันแซ่บอยู่แล้วเนาะ ปลาทูต้มเค็มมันแซ่บอยู่แล้ว เสร็จเรียบร้อยโอ้สิได้เอานี่มา เช็ดจานดีๆก่อน นี่เด้อค่ะเด้อข้าวผัดปลาเค็ม หน้าตาออกมาดีดีเนาะค่ะเนาะ หน้าตาออกมาดีคักดีแน่ ข้าวผัดปลาเค็มบ่ต้องเติมอิหยังหลาย อันนี้เหลือนี่ป้าเดือนก็สิเอากลับคืนไปให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ปลาเค็ม ปลาทูต้มเค็มเด้อค่ะเด้อเนี่ย สั่วสิเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ ต้องใช้เตาถ่านเฮ็ด ต้มไว้ตั้งว่าโดนสั่วสิเฮ็ดแล้ว มันหลายขั้นตอนเนาะค่ะเนาะนี่ เฮ็ดแต่ละเทื่อกินได้โดน ซื้อปลาทูมา ปลาทูเข่งหนึ่งก็แพงอยู่เด้อค่ะ มาเฮ็ดปลาทูต้มเค็มเนาะ เฮ็ดปลาทูต้มเค็มมีแต่ตัวใหญ่ เอามาต้ม ก็มีหมูใส่นำเนาะค่ะเนาะ ปลาทูต้มเค็ม มาเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวผัดปลาเค็มนำกัน ป้าเดือนสิเอาไปเสิร์ฟเพิ่นข้างในแล้วเนาะค่ะ มาก็สิใกล้สิได้ยามกินข้าวเที่ยงเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณผู้ใดมากดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือน เพื่อนใหม่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนแหน่เด้อค่ะเด้อ ถิ่มคลิปไว้ป้าเดือนก็สินำฮอดนำถึง ค่อยไปเนาะค่ะ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามคือพระเพิ่นว่าเนาะ คือโบราณเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นคือยังครึ้มๆ ฝนสิตกอีกอยู่ ย้านฝนตกอีกอยู่เด้อมื้อนี้ ฝนกรุงเทพฯตกดีดีเนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้ว่าทางบ้านเฮาตกบ่น้อเนาะ ฝนทางพี้ตกดีคัก ตกดีแน่ มืดมามื้อวานนี่ก็ตกบึ้ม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 เข้ามาเนาะค่ะเนาะ มื้อวานป้าเดือนเข้าไป มื้อวานบ่ค่อยได้กินน้ำ ปากพองเบิดเลย สงสัยฮ้อนใน เป็นเริมคือเขาว่าซะได้บ่ ป้าเดือนสิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ <laughs> หวัดดีค่ะ นี่อันนั้นปากป้าเดือนคือจั่งสิเป็นเริมนี่ล่ะ บ้านเฮาเอิ้นเป็นเริมเนาะ เป็นพองๆ ขึ้น มันฮ้อนในซะได้ มื้อวานบ่ค่อยได้กินน้ำ ป้าเดือนไปนั่งถ่า สั่วสิได้อันตรวจเนาะค่ะเนาะ ไปแต่เช้าสั่วสิได้ตรวจ นั่งถ่าหมออยู่จนพอแฮง สั่วสิได้มา จนสิบ่ายเนาะค่ะเนาะ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน เฮ็ดบ่สมพอได้ก็ให้ได้ เฮ็ดอยู่สมพอรวยก็ให้รวยเด้อค่ะเด้อ ให้ย่อๆ ยิ่งๆ ขึ้น สุขภาพแข็งแรงเบิดซุคน หวัดดีค่ะ ป้าเดือนเอากับข้าวไปเสิร์ฟเพิ่นก่อน <laughs>